จังหวะจังหวะจังหวะบอกเขา
มือว่านนี้มือว่านนี้มือว่านนี้เจ้าไปใส่มาก่อนนั่งอยู่เถียงหน้าเป็นหยังคือบ่แม่
วันนี้
แล้วเดี๋ยวที่มาเอาไป
มือว่านนี้มือว่านนี้ข่อยจูงกล้วยมาเห็นเจ้ายืนอยู่เถียงหน้าข่อยเลยบ่ได้แว่ เด้เด้ เด้เด้ เด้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 
คุ้ยของเจ้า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 ละมีอยู่จักขาตัวที่เจ้าจูงมาเป็นตัวผู้เลือดตัวแม่
คุ้ยของข่อยคุ้ยของข่อยมีอยู่สีขาตัวที่ข่อยจูงมามันมีแต่ตัวแม่ เด้เด้ เด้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 
คุ้ยของเจ้าคุ้ยของเจ้าคุ้ยของเจ้าละจังว่าคุ้ยของเจ้าคุ้ยของเจ้านอนอยู่ในตมบัดเอามือไปคมมันที่เห็นหยังแน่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 
คุ้ยของข่อยคุ้ยของข่อยมันนั่นอยู่ในตมผัดเอามือไปคมมันจะเห็นแต่ขา คำไปคำมามันละเป็นตัวแม่
คุ้ยของเจ้าคุ้ยของเจ้าคุ้ยของเจ้านอนอยู่ในตมบัดเอามือไปคมทำกะสี่เกเด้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 
คุ้ยของข่อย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 มันนั่นอยู่ในตมผัดเอามือไปคมโอ้ยโคตรแม่มันเลย
อะไร
จกไปพ่อหู้แย่